ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่มีอีเวนต์ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นอีเวนต์ที่ใครๆหลายๆคนก็อยากให้กลับมา เอ้ยไม่ให้กลับมา อยากให้มานะครับนั่นคืออีเวนต์ลูกอมดาวนั่นเองนะครับ โดยวันนี้มีตัวละครใหม่นะครับ ที่เข้ามาให้เราพร้อม <laughs> ให้เราตามหานะครับ พร้อมกับการสะสมลูกอมดาวนะครับ นั่นก็คือน้อง โทพาสซัมเมอร์นะครับ เป็นตำนานซะด้วยนะครับ เอามาดูความสามารถกันก่อนนะครับความสามารถนะครับก็คือมันเริ่มเกมนะครับจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะ เลือกนะครับตัวควบคุมหุ่นยนต์เนาะโดยจะทุกทุกตัวควบคุมหุ่นยนต์เนี่ยจะมีความสามารถดังนี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะรอมันรอมันเลื่อนขึ้นมาก่อนนะครับจะได้กดอ่านให้ฟังเนาะ อืมโอเคมาแล้ว ความสามารถแรกนะครับก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเนาะโดยไม่ว่าคุณจะเลือกอ่าหุ่นยนต์ตัวไหนเนี่ยก็จะได้ความสามารถนี้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่ต่างกันคือความสามารถที่สองเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอกับตัวละครสายขโมยเงินก็เลือกไปเลยนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอตัวละครที่ชอบขังคุกนะครับก็เลือกไปเลยหุ่นยนต์หน้านิ่งเนาะก็รับไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันการขังคุกของฝั่งตรงข้ามนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอตัวละครที่มี debuff มากมายก่ายกองนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกไปเลยนะครับหุ่นยนต์เซ็กซี่เนาะมีความสามารถ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับอ่าจบไปความสามารถที่หนึ่งนะครับแล้วก็ความสามารถที่สองนะครับทุกการทอยลูกเต๋านะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะชาร์จซูเปอร์โรเนาะสูงสุดสองขั้นเนาะเมื่อไม่แสดงผลบวกเพิ่มไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามย้ายสองครั้งภายในหนึ่ง turn แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างอ่าที่เราไม่พูดถึงความสามารถในการอ่า push landmark เมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับ แลนด์มาร์กนะครับก็คือเราเอามาพูดในความสามารถของหุ่นยนต์ก๊อปปี้ไปแล้วเนาะก็คือมันก็รวมกันไปเลยนี่มันไม่น่าเขียนมา <laughs> แต่เขาก็คือแบบ เออเขียนมาเถอะคนจะได้ไม่งงอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่สุดท้ายก็คืออะไร งงนะครับอ่าความสามารถที่สองนะครับก็คือเมื่อทอยเต่านะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์กนะครับของฉันโดยตรงหรือพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะจัดโอลิมปิกเนาะแล้วก็ดึงสี่ช่องหน้าหลัง ทำไมเสียงขึ้นจมูกเออนั่นน่ะสิ ก็มีความสามารถโจมตีนะครับมีความสามารถป้องกันนะครับตอนแรกเรานึกว่าเลือกเดินหน้าถอยหลังอ่ะมันจะมีการผลักด้วยแต่ก็คือไม่มีการผลักเนาะเพราะเขากลัวว่าเราจะโหดเกินไปเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราใส่หมัด หมัดเพชใช่ไหมเพราะว่าตัวเรามีความสามารถเมืองพุทธอยู่แล้วเราใส่หมัดเพชไปหนึ่งอันนะหมัดเพชแล้วเราก็ใส่ปัดเชิญเออแล้วเราก็ใส่การทาสีสักอันนึงแล้วก็หมวก ก็คือ เลือกความสามารถการขโมยเงินอย่างเดียวเลย เพราะว่าเรา ป้องกันจาก ทุกรูปแบบ เพราะ debuff เราก็ป้องกันจากหมัดเพชรใช่ไหม เออ อู้ ขังกงแล้วก็กันจากโล่ โอ้โห เราจะ เป็นตัวที่ถึกมาก แล้วเราก็สามารถโจมตีเขาได้แบบเบิ่มๆ แต่ว่าเราจะตามหาไหมอ่า นะครับ แต่ว่าน้องนะครับไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆนะครับ น้องมี costume มาด้วยเนาะ โดย costume น้องก็จะเพิ่มความสามารถในการโจมตีขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะ นั่นก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันในเธอของฉันนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลบสิ่งติดตั้ง และอัญเชิญทั้งหลายทั้งแหล่ แล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับ ก็คือความสามารถของใคร ถูกต้องนะครับ ของ เอลิเซ่ ไม่ใช่สิ เป็นความสามารถของทุกตัวละครที่ ถ้า จี เอ็ม ไม่รู้จะใส่ความสามารถไหน ก็ใส่ความสามารถนี้มาดูสิ ซัมเมอร์ก็ใส่มาเห็นไหม มีตัวอะไรอีกที่ใส่มา เอลิเซ่ก็ใส่มา อ่ะ เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า โดยสนนราคาของน้องนะครับ สนนราคาของน้องอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาวนะครับ อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาวเนาะ ก็ นะครับ ก็ ก็คือถ้าเกิดว่าที่เงียบนี่กำลังคิดอยู่กำลังคำนวณในหัวอยู่ ก็คือว่าถ้าอยากได้ตัวน้องพร้อมกับจี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาว ถ้าเพื่อนๆอยากได้ costume อีกเพื่อนก็ต้องหาเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นลูกอมดาว ใช่ไหม ใช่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  นะครับ เอ๊ะ สิทธิพิเศษการแลกเปลี่ยน อันนี้แลกเปลี่ยนอะไรเหรอ อย่าบอกนะแลกเปลี่ยนตัว อ่า ซัมเมอร์ให้กลายเป็นตัว อีโว เอ้ย ตัวโทปาส อ่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ซัมเมอร์นะครับ ก็ยังมีไกรทองนะครับ ไกรทองก็มาให้เราตามหาเนาะ มีทั้งแบบธรรมดาและคอส ทั้งแบบธรรมดาแบบตำนานแล้วก็ costume ด้วย แล้วก็มีเพลวนะครับ เพลวก็มาให้ตามหานะครับ อ่ะ กล่องแสงแห่งตำนานแบบเลือก S อันนี้คืออะไรอ่ะ เปิดดูได้ปะ ไม่ใช่กดไปแล้วมันหายหมดแล้วนะ อีโวซาร่านะครับ อีโวเอมมา อิมมอร์ทัลจินนี่นะครับ เพรชิสเบลเนาะ แล้วก็มีจี้เป็น ดาร์กเกิบไดเมนชั่น ดาร์ก ปืนหมัด พาวเวอร์ แม่เหมียว หมวดไทเทมโจมตี อู้มีบัตรเชิญกุหลาบต้องสามให้หาด้วย มีชูตเตอร์ฟอสบูหลุมดำนะครับ มีรองเท้าหมัดเนาะ อ่ะ ไอโทเค็นลูโด อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายังไม่จุใจพอก็ยังกดเข้ามาที่คำว่าฮิตนะครับ ก็จะมีตัวละครอื่นๆให้เราตามหาไม่ว่าจะเป็น นาโอมิ เอลิเซ่ เบล เจ้าหญิงมาโย ควี สโนควี อลิซาเบธ บิสกิต นะครับ อ่า เครื่องรางก็เหมือนกันนะครับ ก็มีโดนก๊อปปี้แม่เหล็กเนาะ เมื่อก่อนใช้กับไกอาคือโหดมาก ตอนนี้ไม่มีคนใช้แหละ โดนนินจา เราว่ารองเท้าก๊อปปี้นินจาโหดกว่าเนาะ เพราะว่าอันนั้นไม่มีทอยต่อ อันนี้มันไม่มีทอยต่อ มันมีแค่กับเมืองเนาะ มีรองเท้าโลดดรอป มีดรอปทัสสี มีรองเท้าแลนด์มาร์ค มีอุปกรณ์เขียนแบบ เทเลพอร์ต ใครไม่มีก็มาสะสมไว้ได้นะครับ อ่า buff ก็มี กัน debuff สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีออกเกาะล้างเนาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยอีเวนต์นี้นะครับจะอยู่กับเราจนถึงแค่วันที่ สิบสอง นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีการเคาน์ดาวน์เนาะสู่แผนที่ใหม่ แล้วก็ตัวละครใหม่ ทีนี้เพื่อนๆก็จะต้องมาคิดดูว่าเพื่อนๆจะ อะไรยังไง คือเพื่อนๆจะ เลือกที่จะทำอีเวนต์นี้ไหม แล้วไป แล้วก็ ตัวละครใหม่ไม่ทำกับคือข้ามอีเวนต์นี้แล้วไปรอทำตัวละครใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเพชรเยอะลูกอมดาวเยอะก็ ก็ได้นะครับ ก็ได้ ก็ ก็ดีครับ ก็ ก็ทำก็ได้เนาะ เพราะตอนนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเห็นไหม ทั้ง อ่า อะไรนะ ทั้งใช้ครบ หนึ่งแสน ลูกอมดาวรับคืน หนึ่งหมื่น ลูกอมดาวเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอีเวนต์ เข้าได้แผนที่ใหม่เนาะ ก็เดาว่าอาทิตย์หน้าตัวละครใหม่น่าจะมานะครับ เพราะว่า เกมเศรษฐีอ่ะเขาอัปเดตก็คือเป็นตัวละครใหม่พร้อมกับแผนที่ใหม่เนาะ มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าตัวละครใหม่จะมาทุกเดือน คำว่าใหม่ที่นี่หมายถึงว่าไม่ใช่โมเดลใหม่นะ หมายถึงความสามารถแบบใหม่แกะกล่องอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ อ่ะ เราลองมาสุ่มกันดูไหม เพราะเรามีอยู่ ห้าสิบเจ็ด กุญแจ ลองสุ่มกันดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง ก็ได้ลูกอมดาวนะครับ ได้ลูกอมดาว ถามว่าถ้าอีเวนต์นี้จะทำหรอ ถามว่าไอตัว โทปาส ซัมเมอร์โหดไหม ส่วนตัวเราเดาว่ามันก็เก่งในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าจะเก่งสุดๆก็ต้องมี costume ถ้าไม่มี costume ถามว่าเก่งไหม ก็เก่งอยู่ เก่งอยู่เท่ากับเก่ง อ่ะเดี๋ยวเราจะลองสุ่มหนึ่ง อ่า เมกาแจ็คพอตให้ดูสัก หนึ่งพัน เพชรนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าได้ เอ่อ ลูกอมดาวมาเยอะก็ ก็จะสุ่ม หา เพราะว่ามันขาดอีกแค่ ขาดอีกแค่เท่าไหร่ ขาดอีกแค่แสนหนึ่ง เยอะไหม เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลย เพราะว่าลูกอมดาวเราก็คือแทบไม่ค่อยได้เก็บ ถามว่าเก็บไหม มันก็เก็บแหละ แต่ว่าแบบนะ ปับปับปับ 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 ปับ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  อ่ะ ได้แค่ห้าร้อย อ่ะ สามร้อยก็แปดร้อย อ่ะ กดรับทั้งหมดไป ดูสิจะได้อะไร ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันนะ หนึ่งพันลูกอมดาวได้หกพัน ใช้หนึ่งแสนก็คูณไปทุกคนว่าใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้เท่าไหร่ อ๋อ อ๋อ ลืมก่อนจะจากกันไป ลืม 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 ลืมเลย เราลืมดูจี้เครื่องรางเลยนะครับ จี้เครื่องรางที่มาคู่กับน้องซัมเมอร์ก็คือตุ๊กตาซัมเมอร์นะ ความสามารถก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณสี่ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะครับ อ่า อะไรนะ เพิ่มค่าผ่านทางอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลอะเทอะอะ จี้เลอะเทอะอะถ้าจะตามหาประหยัดเพชรเก็บเพชรไว้ตามหาซัมเมอร์ไอตัวโทปัสซัมเมอร์ที่ ไอ้นี่ดีกว่าไหมอะ ที่ไม่ต้องมีไอเนี่ยที่ไม่ต้องมี ที่ไม่ต้องมีไอตุ๊กตาแต่ถ้าเกิดว่า แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะมันก็คือแบบว่า ให้มาคู่กันอะเออ นะครับให้มาคู่กัน อืมก็คิดหนักอยู่อ่ะอ่ะเขามีเพชรทอนมาให้สามร้อยเพชรเรามาสุ่มอีกสามร้อยเพชรนะดูสิจะได้อะไร เนี่ยคือด้วยความที่มันไม่ได้สุ่มแจ็คพอตนานไงพอมันมาสุ่มแล้วมันก็มันมือมากอุ้ยเจ็ดร้อย อุ้ยสามร้อย อุ้ยห้าสิบเพชรนะครับพอและเลิกนะครับเพราะถ้าสุ่มไปมากกว่านี้เราก็จะเสียเพชรไปเรื่อยๆนะครับ อืม จำได้ว่าจำได้ว่าว่าเราเคย login พวก login อ่ะมันมีแจกลูกอมดงลูกอมดาวอยู่เราไม่เคยรับเก็บมาเลยนะ มันก็น่าจะอยู่ล่างๆแหละแต่ช่างมันเถอะนะครับก็เพื่อนๆทำอีเวนต์นี้ไหมนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับเราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไปละจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด